วันนี้จะมาทำ Vlog Week เปิดเทอมสัปดาห์แรกของนักศึกษามข โดยสัปดาห์แรกเราจะมีกิจกรรมให้ทำเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นการรับน้องของทางมหาวิทยาลัย หรือการรับน้องของคณะและแต่ละสาขา นี่ก็จะเป็นการรับน้องของคณะ KKBS หรือคณะบริหารธุรกิจและการบัญชี พี่ๆทุกคนสนุกกันมาก ยิ้มไม่หยุดต้อนรับพวกเราอย่างอบอุ่นจริงๆค่ะ มีกิจกรรมมากมายให้พวกเราได้เล่น เราได้มีการแลกเปลี่ยนความคิด และทำความรู้จักเพื่อนใหม่ๆจากสาขาอื่นๆ อีกทั้งพี่ๆทุกคนยังคอยดูแล และต้อนรับพาพวกเราเล่นเกมอย่างดี เรายังได้มิตรภาพใหม่ๆ ได้รู้จักเพื่อน ได้รู้จักสังคมใหม่ๆ การทำกิจกรรมร่วมกับผู้อื่น หรือการเข้าสังคมใหม่ๆ นอกจากจะทำให้เรารู้สึกมีความสุขแล้วเนี่ย ยังทำให้เรามีอารมณ์เชิงบวก รู้สึก enjoy กับสิ่งที่ทำอยู่ในณช่วงเวลา moment นั้นๆ ต่อมาจะเป็นโชว์จากรุ่นพี่คณะบริหารธุรกิจและการบัญชี โดยจะมีการแสดงรำโชว์ และมีการเล่นดนตรีหรือคอนเสิร์ตของคณะบริหารธุรกิจและการบัญชีนั่นเองค่ะ เมื่อเราไปคอนเสิร์ตร่างกายเราเนี่ยจะหลั่งสารแห่งความสุข เช่นโดปามีนและเอนโดรฟิน ซึ่งเป็นสารที่ทำให้เรารู้สึกมีความสนุกและมีความผ่อนคลาย นอกจากนี้เราได้ฟังเพลงที่เราชอบ ได้อยู่บรรยากาศที่สนุกสนานนั้นมีผู้คนมากมาย มีเพื่อนที่เรารักทำให้เรารู้สึกเป็นส่วนหนึ่งและมีความสุข อีกทั้งยังเป็นการสร้างความทรงจำดีๆ เป็นช่วงเวลาพิเศษ เป็นการปลดปล่อยอารมณ์กับเสียงเพลงและความรู้สึกผ่อนคลาย และใช่ค่ะ วันต่อมาพวกเราก็มาเรียนเลย ต่อให้กิจกรรมหลายวันที่ผ่านมาเนี่ยจะเยอะแค่ไหน แต่พวกเราก็ยังมี energy ในการที่จะมาเรียนวิชาศาสตร์แห่งความสุขอยู่ดีค่ะ ก็อย่างที่บทความจาก Harvard Business Review เพื่อให้ใช้ชีวิตประจำวันของเราเนี่ยมีความสุข มี Self awareness หรือว่ามี life satisfaction เพราะว่าเราจำเป็นต้องรู้สึก enjoy และ achievement อยู่อย่างสม่ำเสมอ enjoy หรือมีความสุขกับสิ่งที่ทำอยู่ณช่วงเวลานั้นๆ จะส่งผลให้อารมณ์ของเรามีเชิงบวก พอเราอารมณ์ดี เราก็จะสามารถทำสิ่งตรงหน้าให้ดี และสื่อสารกับคนรอบข้างได้ดียิ่งขึ้น การเล่นกีฬาเทนนิสเป็นประจำ นอกจากจะช่วยให้ร่างกายแข็งแรงแล้วเนี่ย ยังช่วยหลั่งสารแห่งความสุข หรือที่เราเรียกกันว่าเอนโดรฟินออกมาด้วย ซึ่งมีส่วนช่วยในการลดความเครียด และเพิ่มอารมณ์เชิงบวก นอกจากนี้การเล่นเทนนิสยังช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานของร่างกายและจิตใจ สุดท้ายนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขในทุกๆวัน และขอให้ทุกสัปดาห์เป็นวันที่ดีของทุกคนนะคะ